สวัสดีค่ะ
มาไม่ทันคนนี้เอ้ย
อืม เราจะทันหรือเปล่า สวัสดีค่ะ ลุงก็เข้าบ้านแล้ว เตรียมตัว เตรียมตัวจะไปกับทนาย เข้าบ้านไปแล้ว ก็เหลือแต่พวก เรา นะคะ นะคะ ลุงก็เข้าไปแต่งตัวแล้วอาบน้ำแต่งตัวรอจะไปกับ จะไปกับ ทนาย เตรียมตัวจะไปกับทนาย เราก็เดินดูที่หน้าบ้านลุงพลนะคะ
ขี้เล่ตรงไหน ไม่คุณแม่ข่อยขี้เล่นั่นเบิดนี่มันก็บ่มีผู้งามหรอก
เอามามา เอาทนายตั้มเนี่ย
มันบ่อื้อบ่อือ ไปถ่ายคลิปซะก่อน
มันเป็นอย่างวะ
มันซ่า บ่แม่นเน็ตมันซ่ามันอ่อน
อืม
ไวไฟก็อ่อน
คือไอ้แป้งมันเฮ็ดเน็ตให้คอยอยู่
อ๋อ
เสียงดีอยู่บ่วะ
มาดิ
ทำไมตกใจเห็นพี่มาเร็วใช่ไหม
มาแต่เช้าเลย ผมแปลกใจทำไมพี่ปี้มาแต่เช้า
ฮะ
ไหนทนายอยู่ไหน
ทนายเข้าบ้านนะครับ
เบิ่งจัดการทนายเข้าบ้านให้ดีแล้วปิด
เราก็ดู ลุงทำบ้านต่อ <laughs> สวัสดีลุงทำบ้านต่อ นี่ก็คือพี่ชายของลุงพลค่ะ มาทำบ้านให้ลุงพลทุกวัน ลุง พี่ชายของลุงพลทั้งนั้นค่ะ สร้างให้ทำให้ข้างหน้านี่ แล้วแกทำคนเดียวค่ะ จนเสร็จเกือบจะเสร็จเรียบร้อยเหลือแค่ฉาบกับใส่กระจกเนาะ แกทำคนเดียวไม่มีคนช่วยเลย เป็นช่าง ขยัน ทำของแกอยู่คนเดียวนี่แหละค่ะ มาเห็นทุกวัน แกขยันทำหน้าบ้านให้ลุงพล ไม่มีคนช่วยเลย จับคนเดียวทำคนเดียว เหลือแค่ฉาบ เคยเป็นช่างแต่ก่อนบ่ บ่ เจ้าเคย เจ้าเคยเอ็ดเป็นช่างแต่ก่อนบ่
ไปผมบ่
เจ้าอือ
บ่นะ
บอกคือเป็นคู่อันแท้สะ
เฮ็ดผมเฮ็ดแต่น้ำไม้
โอ้
อ้าวเดี๋ยวต้อง
บ่
งานโครงสร้าง
เช็คคลิปแล้ว
บ่ โอ้คำเจ้ามาเลยเห็นเจ้าเอ็ดห้องน้ำห้องในเอ็ดคู่อัน
ฮะ ครับ
แหละ ห้องห้องน้ำห้องในกับเจ้าเอ็ดนะค่อยละว่าจะเป็นสัง
อืม
อืม
โอ้ก็เฮ็ดแต่ว่ามันบ่ได้แบบนะ
อืมก็ดีคันนี้แล้วมันก็แบบแล้ว เอาเฮาได้อีก อืม ก็ห้าวนี้แล้ว
เฮ็ดไปเนี่ย
อืม
เฮ็ดถนัดแต่น้ำไม้แหละคือโครงสร้างนะ
อ๋อ โอ้ ถนัดถนัดไหมปูนนะเริ่มมาทำนี้
แม่น
โอ้ ก็เป็นสังแหละเนาะอ๋อแน่นั้น อืม เพราะว่าเห็นเจ้าก่อเห็นเจ้าเอสห้องน้ำเห็นเจ้าเอสเพลือก็เจ้าเอสทั้งหมดเลยนะ
ครั้งแรกแล้ว ซอยกันเฮ็ด
เออ ทำห้องน้ำก็แกทำเองทำห้องน้ำลุงพลก็ลุงแกนี่แหละทำเองค่ะพี่ชายของลุงพล ทำเองทั้งนั้นเลย ห้องน้ำแกทำเสร็จแล้วแล้วก็แกก็มาทำที่หน้าบ้าน ให้ลุงพล แกมาช่วยทำ
บ้านเลขที่ก็ติดเน็ตเน็ต
ได้ส่งหลายแล้วเนาะวันนี้เนาะ
โอ้ยรับออเดอร์มาตั้งแต่มือผม
โอ
กระติบ้เข่า น้ำเด้บ่แม่นว่าแต่นี่
อ๋อนี่ภาษาก็ขายทั้งติบข้าว
กระติบข้าวสนใจสั่งซื้อได้ค่ะ
ค่ะ จ้านี่ค่ะ จ้า ทั้งรับทั้งส่ง ลุงจะทำหน้าบ้านให้ลุงพล ทำคนเดียวแกทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆทุกวันทุกวัน เกือบจะเสร็จแล้วค่ะ ไม่มีอะไรถ่ายก็ถ่าย ลุงของลุงพลนี่แหละ ทำบ้าน ทำบ้านให้ลุงพล เหลือฉาบ เหลือฉาบด้านนี้ด้านนี้ แถวนี้ก็ฉาบแล้วแล้วก็เหลือข้างด้านนี้ อ๋อ ก็จะเริ่มจะเสร็จแล้วค่ะ ฉาบไปที่แถวนี้ก็เสร็จแล้วอ่านงั้นคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามย่าหนิงด้วยนะคะสวัสดีนะคะขอบคุณค่ะ